ทีนี้เราทำความเข้าใจกับรูปแบบของการเขียนคำสั่ง if else มาแล้วพอสมควรนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวครูแตนจะพาทุกท่านนะคะไป นำคำสั่ง if else ไปใช้สร้างโปรแกรมตัดเกรดนะคะด้วยภาษา C Sharp ค่ะ ค่ะ เรามาดูรายละเอียดของ ตัวโปรแกรมหรือว่ารายละเอียดของสถานการณ์ก่อนนะคะ ตัวโปรแกรมตัดเกรดที่เราจะสร้างกันวันนี้นะคะ เขาก็มีรายละเอียดมานะคะ บอกว่าผู้ใช้งานป้อนคะแนนไม่เกิน หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ เมื่อคลิกที่ปุ่มตัดเกรด โปรแกรมก็จะทำการแสดงเกรดที่ได้ใน Control Text Box นะคะ ซึ่งมีเงื่อนไขในการตัดเกรดทั้งหมดอยู่ ห้า เงื่อนไขค่ะ โดยเงื่อนไขที่ หนึ่ง คะแนนน้อยกว่า ห้าสิบ เกรดศูนย์นะคะ คะแนนตั้งแต่ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า เกรดหนึ่งนะคะ คะแนน หกสิบถึงหกสิบเก้า เกรดสองนะคะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นะคะ เกรดสาม และ แปดสิบ ขึ้นไปก็จะเป็นเกรดสี่ นะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ห้า เงื่อนไข นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ if else นะคะ ในการเขียนโปรแกรมนี้ขึ้นมานะคะ แล้วโจทย์นะคะก็ให้หน้าตาของโปรแกรมนะคะ โดยมีช่องสำหรับการป้อนคะแนน ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ เราจะใช้ text box นะคะ แล้วถัดไปนะคะ ก็จะมีปุ่มตัดเกรดนะคะ ใช้ control button ค่ะ แล้วถัดลงมานะคะ เราก็จะมีช่องสำหรับการแสดงเกรดค่ะ ว่า คะแนนที่ป้อนเข้าไปนะคะ จะได้เกรดอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการออกแบบหน้าจอพร้อมกับเขียนโค้ดภาษา C ไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมแล้วลุยเลยค่ะ
เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ โดยไปที่เมนูไฟล์นะคะ เลือกคำสั่ง New ตามด้วยโปรเจกต์ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างมาให้เราทำการเลือกให้เลือกเป็น Windows Form Application นะคะ แล้วก็ทำการตั้งชื่องานของตัวเองด้านล่างในส่วนของ Name ด้านล่างนะคะ ลบชื่อเดิมทิ้งนะคะ แล้วก็ตั้งชื่องานของตัวเองว่า โปรแกรม ตัดเกรดนะคะ แล้วก็เลือกที่เก็บงานของตัวเองค่ะ ก็คือ location ตรงนี้นะคะ ไปที่ browse นะคะ แล้วก็ไปไดรฟ์ D นะคะ เลือกโฟลเดอร์ ที่ตัวเองต้องการเก็บงานนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม select folder นะคะ แล้วคลิกที่ O ทีนี้เราก็จะเห็นหน้าตาของโปรแกรมนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆ แล้วก็จะมีพื้นที่ในการออกแบบหน้าจอนะคะ ก็คือในส่วนของ Windows Form ตรงนี้นะคะ ทีนี้ Windows Form เราสามารถทำการขยับหรือว่าขยายนะคะ ให้หน้าจอมีขนาดที่พอดีขึ้น โดยสังเกตเห็นตรงมุมนะคะ แล้วก็ตรงขอบก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆสีขาวนะคะ เราสามารถเอาเมาส์ไปคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากดึงออกมานะคะ แล้วปรับขยับหน้าจอให้พอดีนะคะ จากโจทย์ของเราก็จะเป็นโปรแกรมตัดเกรด ซึ่งจะต้องใช้คำสั่ง if else เข้ามาช่วยในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็มีการออกแบบหน้าจอตามขั้นตอนของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหามาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ทำการออกแบบหน้าจอตามที่โจทย์กำหนดมาได้เลยนะคะ ซึ่งอันดับแรกนะคะก็เปลี่ยนข้างบนนี้ก่อนข้อความจากคำว่า form หนึ่งเป็นโปรแกรมตัดเกรดก่อนนะคะ เราก็จะไปที่ property ก็คือขวามือล่างตรงนี้นะคะ property นะคะ เลื่อนลงไปก็จะเจอคำสั่งที่ชื่อว่า text นะคะ ให้เปลี่ยนข้อความภายใน text นะคะ เป็นโปรแกรมตัดเกรด พิมพ์ข้อความเข้าไปเลยนะคะ คลิกในฟอร์มหนึ่งที ข้อความจากคำว่าฟอร์มหนึ่งด้านบนนี้นะคะ ตรงมุมซ้ายก็จะหายไปกลายเป็นคำว่าโปรแกรมตัดเกรดที่เราพิมพ์เข้าไปใหม่เมื่อกี้แทนนะคะ จากนั้นค่ะตัวอย่างพื้นที่ของฟอร์มตรงนี้นะคะ เขาก็จะใช้สีเขียวนะคะ เราก็จะไปที่ property เหมือนเดิมนะคะ ไปหาคำสั่งที่ชื่อว่า back color นะคะ ซึ่งแปลว่าสีพื้น เราก็ไปเปลี่ยนเป็นสีเขียวตามโจทย์เลยนะคะ สีเขียวขยับให้มันซอฟต์ลงอีกสักนิดนะคะอ่าประมาณนี้แล้วกันนะคะโอเค น่าจะใกล้เคียงอ่าทีนี้ก็จะมีชื่อของโปรแกรมนะคะ เป็นข้อความภาษาไทยเขียนว่าโปรแกรมตัดเกรดอยู่ด้านบนนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่าป้อนคะแนน แล้วก็มีคำว่าเกรด ฉะนั้นการแสดงข้อความบน Windows Form ของเรา เราก็จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Label นะคะ ซึ่งอยู่ใน Control อ่าซึ่งอยู่ใน Toolbox นะคะ ตรงนี้นะคะ Toolbox เราจะเลือกใช้ Control ที่ชื่อว่า Label ตัวนี้นะคะ คลิกที่ Label ค่ะ แล้วก็เอามาคลิกบนฟอร์มสังเกตดูเมาส์ของเราค่ะ เมื่อคลิกที่ Label เสร็จเรียบร้อยนะคะ กลับมาที่ฟอร์มก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็ตามด้วยตัว A ห้อยอยู่นะคะ แล้วก็คลิกในฟอร์มหนึ่งทีค่ะ มันก็จะอยู่ในฟอร์มของเราเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการปรับตั้งค่านะคะ เปลี่ยนคำว่า Label หนึ่ง ให้เป็นข้อความว่าโปรแกรมตัดเกรดนะคะ ซึ่งเราก็ไปเปลี่ยนที่คำสั่ง text ใน property เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นโปรแกรม ตัดเกรดนะคะ เมื่อคลิกในฟอร์มสังเกตเห็นว่าข้อความที่เราทำการพิมพ์เข้าไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นคำว่าโปรแกรมตัดเกรดเรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะเราต้องการปรับให้ขนาดใหญ่ขึ้น สีอักษรเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีฟอนต์ที่น่าสนใจกว่านี้นะคะ เราก็ไปเลือกคำสั่งฟอนต์นะคะ เลื่อนขึ้นไปด้านบนค่ะ ก็จะมีคำสั่งที่ชื่อว่าฟอนต์นะคะ แล้วคลิกเลือกนะคะ แล้วไปเลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะคะ ทีนี้เราเลือกฟอนต์เป็น ที เอส สารบัญ แล้วก็เป็นตัวหนานะคะ เลือกขนาดตัวอักษรประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก เอ้ย ยี่สิบสี่ แล้วกันค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถขยับนะคะ ไปวางตามตำแหน่งที่เราต้องการได้นะคะ ได้คำว่าโปรแกรมตัดเกรดเสร็จเรียบร้อย ทีนี้สีค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวตามโจทย์นะคะ ก็จะมีคำสั่ง for color อยู่ข้างล่างฟอนต์ค่ะ เราก็คลิกเข้าไปด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นสีขาวค่ะ ตามโจทย์เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ข้อความอีกหนึ่ง label เป็นคำว่าป้อนคะแนนศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะคะ ทีนี้เราก็ใช้วิธีการ Copy เลยนะคะ จะได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้น คลิกขวาตรง label ตัวแรกที่มีการปรับตั้งค่าเรียบร้อยนะคะ คลิกคำสั่ง Copy ค่ะ แล้วก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่าง แล้วก็เลือกคำสั่งว่างเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็เอาขยับ label ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ แล้วไปเปลี่ยนข้อความใน label ตัวนี้ให้เป็นคำว่าป้อนคะแนนศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะคะ เราก็เลื่อนลงไปที่ Property นะคะ จะมีคำสั่ง text อยู่ ก็ไปเปลี่ยนเป็นคำว่าป้อนคะแนนศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็จะมีป้ายข้อความอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือคำว่าเกรดนะคะ เราก็ใช้วิธีการ Copy เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็วางนะคะ แล้วก็เอาไปวางสังเกตดูเวลาที่เราขยับตัว label หรือว่า control ต่างๆ บนหน้า Windows Form นะคะ มันก็จะมีเส้นเพื่อวัดระดับให้เราว่าวางระดับพอดีกันไหมนะคะ เพื่อจัดระเบียบให้ดูสวยงามนะคะ ทีนี้เราก็ไปที่คำสั่ง text เหมือนเดิมนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นคำว่าเกรด แล้วก็ขยับนิดนึงนะคะ มาวางให้ข้างหลังมันพอดีกันค่ะ จะได้ดูสวยงามค่ะ ป้ายข้อความสามตัวเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมีเครื่องมือ Control อีกสองตัว เราก็จะนำ Text Box นะคะ มาวางข้างหลังป้อนคะแนนกับข้างหลังเกรดนะคะ Text Box ก็อยู่ในกล่อง Toolbox นะคะ จะอยู่ท้ายๆหน่อยเพราะว่าตัว T นะคะ จะอยู่ท้ายๆมันจะเรียงลำดับตามตัวอักษร คลิกที่ Text Box นะคะ แล้วก็มาคลิกข้างหลังป้อนคะแนนนะคะ สังเกตดูว่า Text Box ของเรานะคะ เราสามารถดึงให้มีความยาวมากขึ้นได้ แต่ว่าความกว้างจะปรับตามขนาดของตัวอักษรนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องไปทำการเซตค่าที่คำสั่ง font ใน Property นะคะ ไปที่ font นะคะ แล้วก็คลิกข้างหลังนี้จะมีปุ่มจุดๆอยู่นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปปรับฟอนต์ให้เป็นแบบเดียวกันนะคะ ขนาดสัก สิบแปด ตัวอักษรละกัน แล้วก็โอเคค่ะ จากนั้นก็ขยับให้กล่องอยู่ในตำแหน่งที่มันพอดีนะคะ เราสามารถปรับสีของตัวอักษรที่อยู่ในกล่อง Text Box ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะมองไม่เห็นว่าสีอักษรที่อยู่ใน Text Box คือสีอะไร แต่เมื่อเรากดแสดงตัวอย่างหรือว่ากดรันโปรแกรมแล้ว เราก็สามารถพิมพ์ตัวเลขหรือตัวอักษรเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นว่าเป็นสีที่เราทำการตั้งค่าไว้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ เราก็จะไปที่คำสั่ง for color นะคะ อ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแทนนะคะ จากนั้นค่ะ ช่อง text box ของเกรดด้วยนะคะ เราก็จะใช้วิธีการ copy ตัวนี้เลย อ่าเราก็จะคลิกขวา copy นะคะ แล้วก็คลิกขวาวาง แล้ววางข้างหลังเกรดเลยค่ะ เพื่อที่จะเป็นช่องแสดงผลลัพธ์นะคะ จากนั้นค่ะเหลือ Control ตัวสุดท้ายแล้ว ซึ่งเราจะใช้ตัวที่ชื่อว่า Button นะคะ นั่นก็คือเอามาไว้ในการคลิกเพื่อตัดเกรดหรือว่าเป็นปุ่มนั่นเองนะคะ คลิกที่ Button นะคะ แล้วก็เอามาวางตรงกลางนี้ เพราะว่าเราได้ทำการเว้นว่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ไปที่ Property นะคะ เลือกคำสั่ง Text แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะคะ บอกว่าตัดเกรด แล้วไปปรับฟอนต์นะคะ เลื่อนขึ้นไปข้างบน จะมีคำสั่งฟอนต์ ปรับขนาด แล้วก็ปรับฟอนต์นะคะ เปลี่ยนสีนะคะนิดนึงนะคะ อ่าโอเค ทีนี้เมื่อเราได้หน้าจอตามที่โจทย์ต้องการเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเขียนโค้ด แต่ว่าก่อนที่เราจะเขียนโค้ดนะคะ เราจะมากดรันโปรแกรมเพื่อดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ คลิกที่ปุ่ม Start ด้านบนตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูตัวอย่างของงานก่อนที่เราจะเขียนโค้ดนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะได้หน้าตาของโปรแกรม ซึ่งเราได้ทำการออกแบบไว้แล้ว เหมือนภาพด้านล่างตรงนี้นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างของโปรแกรมที่สามารถ ทดลองการทำงานได้ เช่น เราต้องการจะป้อนตัวเลขใช่ไหมนะคะ สมมติเราป้อนเข้าไป ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะคะ แล้วเราก็สามารถคลิกที่ปุ่มตัดเกรดนะคะ ปุ่มตัวนี้สามารถคลิกได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ทำงานเพราะเรายังไม่ได้เขียนโค้ดเข้าไปนะคะ ซึ่งในลักษณะทำงานของโปรแกรมตัวนี้ก็คือเมื่อเราป้อนตัวเลขเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปที่ปุ่มตัดเกรดปุ๊บ ผลลัพธ์ก็จะโชว์ตรงนี้ว่าคุณได้เกรดอะไรนะคะ ซึ่งปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะเข้าไปเขียนโค้ด เพราะว่าเมื่อเราป้อนคะแนนเข้าไปเสร็จเรียบร้อย เราคลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้นะคะ ผลลัพธ์มันถึงจะโชว์ตรงนี้ ฉะนั้นโค้ดคำสั่งเราจึงจะต้องไปเขียนในปุ่มตัดเกรดนะคะ พร้อมแล้วเราก็ปิดตัวที่สั่งแสดงตัวอย่างไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะกลับไปในส่วนของการแก้ไขเพื่อที่เราจะได้ไปเขียนโค้ดนะคะ โอเค พร้อมแล้วเนาะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ปุ่ม button ตรงนี้ค่ะ ปุ่มตัดเกรดนะคะ สังเกตดูว่าเมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ปุ่มตัดเกรดเรียบร้อยนะคะ เมาส์ของเราจะต้องกระพริบอยู่ภายในปีกกาเปิดปิดนะคะ ของ method button หนึ่ง underscore click นะคะ ซึ่งหมายความว่าเราจะเขียนโค้ดเข้าไปภายใต้การทำงานของการคลิกของปุ่ม button หนึ่งนะคะ ซึ่งนั่นคือถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะเขียนโค้ดเข้าไปในนี้นะคะ โอเค เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ในตัวโปรแกรมนี้จะมีเรื่องของการประกาศตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นั่นก็คือส่วนที่เป็นคะแนนนะคะ เพราะว่าคำว่าคะแนนเนี่ยมันจะถูกป้อนเข้ามาผ่านแป้นพิมพ์โดยผู้ใช้งานนะคะ ฉะนั้นจะต้องมีการรับและก็ถ่ายโอนค่าของคะแนนเข้าไปเก็บไว้ที่ตัวแปร ฉะนั้นเราจะตั้งชื่อตัวแปร ของ คะแนนในที่นี้ก็คือชื่อว่าสกอร์นะคะ เป็นจำนวนเต็ม เพราะว่าค่าคะแนนอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะคะ ก็คือเป็นชนิดแบบ int นั่นเองค่ะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะนำตัวแปรมาใช้งานได้นะคะ จะต้องมีการประกาศตัวแปรสกอร์ก่อนนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไป int นะคะ enter เข้าไป แล้วก็ตามด้วยคำว่า score นะคะ ต้องประกาศให้โปรแกรมรู้ก่อนว่าฉันต้องการใช้คำว่า score เนี่ย เอามาแทนคะแนนนะนะคะ มีตัวแปรอยู่ หนึ่ง ตัวนะคะ เราก็ปิดด้วย semicolon แล้วก็ enter ลงไปนะคะ ตอนนี้จะมีเส้นขีดสีเขียวนะคะ ข้างล่างคำว่า score ไม่ต้องตกใจ ก็คือถ้าเป็นเส้นสีเขียวหมายความว่าเป็นชื่อตัวแปรที่ยังไม่ถูกนำไปใช้งานนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เรียกใช้งานมันก็เลยขึ้นสีเขียวเนาะ เดี๋ยวเราเขียนโค้ดคำสั่งเข้าไปมันก็จะหายเองนะคะ อ่าทีนี้เมื่อเราประกาศใช้งานตัวแปรชื่อว่า score เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ score ตัวนี้จะต้องรับค่าคะแนนนะคะ มาจาก text box หนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเรากลับไปดูตรงหน้าจอดีไซน์ก่อนนะคะ text box หนึ่ง ก็คือช่องนี้นะคะ เราสามารถดูชื่อได้ในส่วนของ property เมื่อเราคลิกที่ control ตัวนั้นนะคะ หรือช่องนี้นะคะก็คือ text box สอง ตัวนี้ก็จะเป็น text box หนึ่ง นะคะ ฉะนั้น text box หนึ่ง คือคะแนนที่เขาป้อนเข้าไป ส่วน text box สอง ก็คือผลลัพธ์ที่เราต้องการโชว์นะคะ ฉะนั้นเราจะเอาค่าที่ป้อนเข้าไปใน text box หนึ่ง นี้ไปเก็บไว้ที่ score เราจะต้องเขียนคำสั่งนี้เข้าไปค่ะ ก็คือ score จะต้องมีค่าเท่ากับนะคะ score จะต้องมีค่าเท่ากับ int ต้องใส่ int ก่อนเพราะว่า score คือจำนวนเต็มและเราประกาศไว้ว่า score ต้องเป็น int นะคะ แล้วก็ตามด้วยจุด parse นะคะ enter เข้าไปนะคะ แล้วก็ภายในวงเล็บจะสั่งว่า text box อะไรที่เรารับคะแนนนั่นก็คือ text box หนึ่งนะคะ แล้วก็ enter เข้าไปที่ text box หนึ่ง แล้วก็ใส่คำสั่ง text เข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ปิดประโยค ประโยคนี้ก็หมายความว่าเอาค่าที่ป้อนเข้าไปนะคะ ค่าที่ป้อนเข้าไปใน text box หนึ่งค่ะ แปลงนะคะ ให้เป็นจำนวนเต็ม แล้วไปเก็บไว้ที่ score ค่ะ เมื่อเราเอาค่าคะแนนที่รับมาจาก text box หนึ่ง ไปเก็บไว้ที่ score ละนะคะ เราก็จะสามารถนำ score นะคะ ไปทำการเปรียบเทียบตามเงื่อนไขต่างๆ ที่โจทย์กำหนดมาได้เลยนะคะ เราก็ enter ลงไป โจทย์ให้เงื่อนไขมาทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ โดยเงื่อนไขที่ หนึ่ง ก็คือคะแนนน้อยกว่า ห้าสิบ ให้แสดงเกรดศูนย์ ฉะนั้นเงื่อนไขแรกก็ต้องขึ้นต้นด้วย if นะคะ แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขก็คือคะแนนน้อยกว่า ห้าสิบ คะแนนก็คือสกอร์ เราก็พิมพ์เข้าไปสกอร์ น้อยกว่า ห้าสิบ ก็ใส่สัญลักษณ์น้อยกว่านะคะ แล้วก็ตามด้วยเลข ห้าสิบ ค่ะ ไม่ยากเนาะ enter ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยปีกกาเปิดปิด อ่าของ if ค่ะ ภายในปีกกานั่นก็คือคำสั่งที่เงื่อนไข if เป็นจริง เราก็จะสั่งให้ text box ที่โชว์ผลลัพธ์คือ text box นี้นะคะ คือ text box ที่ สอง โชว์คำว่าเกรดศูนย์นะคะ ถ้าคะแนนน้อยกว่า ห้าสิบ ก็คือได้เกรดศูนย์ เราก็ต้องบอกว่าให้ text box ที่ สอง นะคะ enter เข้าไปได้เลยนะคะ ดูดีๆว่ามันตรงกับคำสั่งที่เราต้องการไหมนะคะ แล้วก็ enter เข้าไป อย่างสมมุติตรงนี้นะคะ เราต้องการจะใช้คำว่า text เนาะ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ทั้งหมด มันมาป้ายสีน้ำเงินไว้ที่ text แล้ว เราก็ enter เข้าไปได้เลยนะคะ text box สอง text นะคะ มีค่าเท่ากับ จะโชว์คำว่าเกรดศูนย์ เป็นข้อความต้องคร่อมด้วยฟันหนูก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยเลยนะคะ เกรดศูนย์ค่ะ อย่าลืมปิดประโยคด้วยเห็นไหมคะ จะมี เส้นสีแดงขึ้นมาแสดงว่า เราเขียนผิดรูปแบบนิดนึงนะคะ ฉะนั้นผิดอะไรแสดงว่าเราลืมปิดประโยค semicolon เมื่อเราใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะหายเองนะคะ เงื่อนไขที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปเงื่อนไขที่สองบอกว่าคะแนนอยู่ในช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า คะแนนค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องมาเขียนข้างล่างปีกกาปิดของ if นะคะ อ่า enter ลงมานะคะ เงื่อนไขที่สองต้องขึ้นต้นด้วย else if นะคะ enter แล้วก็ตามด้วยคำว่า if อ่าโทษทีค่ะ เว้นวรรคก่อน enter if เข้าไปนะคะ ใส่เงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขก็คือคะแนนอยู่ระหว่าง ห้าสิบ อ่า ระหว่าง ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า ก็จะเป็นคะแนนนะคะ ก็คือสกอร์ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ อ่า นับ นับ ห้าสิบ ด้วยนะคะ และก็คือ and and สกอร์ น้อยกว่า หกสิบ คะแนน นั่นก็คือถึง ห้าสิบเก้า นะคะ แล้ว enter ลงมาใส่ปีกกาค่ะ enter อีกทีหนึ่งนะคะ จะให้แสดงข้อความว่า text box ที่สองนะคะ dot text มีค่าเท่ากับ เกรด หนึ่งนะคะ แล้วก็ปิดประโยคด้วย semicolon จากนั้นก็ เอาเมาส์มาคลิกข้างนอกปีกกาปิดของเงื่อนไขที่สองแล้ว enter ลงมานะคะ จะได้ไม่พลาดในเรื่องของปีกกาเนาะ บางทีปีกกาหายมันก็จะ error ขึ้นมาได้นะคะ ต่อไปค่ะ เงื่อนไขที่สามก็จะเป็นเงื่อนไขที่คะแนนอยู่ระหว่าง หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ คะแนนนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปค่ะ else นะคะ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งทีแล้วก็ if นะคะ แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขก็คือ คะแนนก็คือ score นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ นะคะ และก็คือ and and ตามด้วยคะแนนนะคะ น้อยกว่า เจ็ดสิบ คะแนนนะคะ แล้วก็ enter ลงมา แล้วใส่ปีกกานะคะ enter ลงมาอีกหนึ่งที ก็จะสั่งให้เงื่อนไขที่ สาม เป็นจริง ก็จะสั่งให้ text box ที่ สอง text นะคะ มีค่าเท่ากับเกรด สอง ค่ะ แล้วอย่าลืมปิดประโยคด้วย semicolon นะคะ ต่อไปค่ะ เงื่อนไขที่ สี่ ก็ยังใส่ else if อยู่นะคะ เพราะเรามีทั้งหมด ห้า เงื่อนไขเนาะ เงื่อนไขสุดท้ายต้องเป็น else นะคะ หรือใครจะใส่เป็น debug ของโปรแกรมก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะอยู่ในช่วงคะแนน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ก็จะอยู่ในช่วงคะแนน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า คะแนนนะคะ ก็จะเป็นสกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ และนะคะ สกอร์น้อยกว่า แปดสิบ นะคะ Enter ลงมาค่ะ แล้วก็ใส่ปีกกา Enter อีกหนึ่งทีนะคะ สั่งให้รอบนี้ text box สอง text เนี่ย จะต้องแสดงคำว่าเกรด สาม ค่ะ ก็ปิดประโยคด้วยนะคะ และเงื่อนไขสุดท้ายของเราก็คือคำสั่ง else นะคะ ไม่ต้องมีเงื่อนไขต่อท้ายนะคะ แล้วก็ปิด แล้วก็ใส่ปีกกานะคะ เปิดปิด เราจะ enter ลงมาแบบนี้เหมือนคำสั่งอื่นก็ได้นะคะ จะได้จัดระเบียบที่มันเป็นรูปแบบเดียวกันก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าโค้ดมันอาจจะยาวลงมาอีกนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ ก็รอบนี้ก็ที่เหลือนะคะ ที่เหลือก็จะกลายเป็นเกรด สี่ นะคะ แล้วก็ปิดประโยคด้วย semicolon นะคะ ก็จบเรียบร้อยค่ะ โค้ดคำสั่งทีนี้ก็จะถึงขั้นตอนของการทดลองโปรแกรมแล้วว่าทำงานได้ถูกต้องไหมนะคะ โอเค พร้อมแล้วเนาะ เราก็คลิกที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วหน้าจอของโปรแกรมก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราลองใส่ค่าของตัวเลขเข้าไป สมมุติเราใส่เข้าไปที่ ยี่สิบ คะแนนส่วนหนึ่งร้อยนะคะ คลิกที่ปุ่มตัดเกรดค่ะ ก็จะบอกว่าคุณได้เกรดศูนย์ค่ะ โอเค เอาใหม่ ไม่เป็นไร ฉันอยากได้สักเกรดหนึ่งละกันนะคะ ฉันก็ได้ใส่เข้าไป ห้าสิบเอ็ด แล้วก็คลิกปุ่มตัดเกรด ก็บอกว่าได้เกรดหนึ่ง โอเค เงื่อนไขถูกต้องนะคะ ต่อไปฉันอยากได้เกรดสี่บ้าง ฉันใส่ เก้าสิบเก้า คะแนนนะคะ แล้วก็คลิกที่ตัดเกรด ก็จะได้เกรดสี่นะคะ โอเค โปรแกรมทำงานครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยนะคะ ก็ปิดโปรแกรมที่สั่งแสดงตัวอย่างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โปรแกรมของเราทีนี้ก็เซฟงานไว้หน่อยนะคะ ไปที่เมนูไฟล์นะคะ เลือกคำสั่งเซฟอ้อนะคะ ตอนนี้โปรแกรมของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่เพียงหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นสำหรับการเขียนโปรแกรมโดยใช้รูปแบบคำสั่งของ if else เข้ามาช่วยในการตัดสินใจค่ะ
หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมตัดเกรดมาด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านก็คงจะเข้าใจการใช้คำสั่ง if else มากขึ้นแล้วนะคะ เรามาสรุปด้วยกันก่อนนะคะว่าการเขียนโปรแกรมที่มีการตัดสินใจหรือว่ามีเงื่อนไขเข้ามา เราก็จะใช้คำสั่ง if else เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานั้นๆ ซึ่งรูปแบบก็จะมีด้วยกัน สาม รูปแบบนะคะ ก็คือมี if ใช้ในกรณีเดียวนะคะ if else ใช้ในกรณีที่มี สอง เงื่อนไขนะคะ แล้วก็ if else if ใช้ในกรณีที่มีมากกว่า สอง เงื่อนไขนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้มากกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ